เด้สะนวน
โอ้ อยู่ไร่
ตอนที่เบาเตียงไปพ้อลาวแรกๆ ข้อยเห็นอยู่
โดย
ไปพ้อลาว สะโมพาไป แล้วอยู่
ไปปลูกอยู่นาพ่อนาแม่จังซี่บ่
บ่ นาคนแบบมาขออยู่เด้อ อยู่ในไฮ่นาเพิ่นเด้
หลังจากนั้นก็เลยเอาบุญศรีมาปลูกอยู่นี่
ได้เห็นได้เบิ่งอยู่ ข้อยก็ได้เบิ่งได้ติดตามทั้งคลิป กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ ว่าอยู่ภายในและก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มานี่เนาะ มาเปลี่ยนเส้นทางพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนลงไปพุ้นแหละ ทางสะหวันนะเขต มานี่ขึ้นมาทางดงเห็นเนาะ เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ที่สิมาเยี่ยมยามทางน้องต้าเนาะ เห็นแต่ในหลายๆ ช่องพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาหาทางน้องต้า มื้อนี้เป็นครั้งแรกของสาวบุญเด้อ ที่สิแวะมาเยี่ยมยามเนาะ มากับสาวนวลพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีสาวแก้ว สาวไลเนาะ มาพร้อมๆ กัน หามามื้อนี้ก็เป็นครั้งแรก แต่ได้เห็นแต่หลายๆ ผู้หลายคนเนาะ สัมภาษณ์ทางน้องเพิ่น สาวบุญนี่บ่เคยมาจักเทื่อ ถ้าว่าจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามและให้กำลังใจทางสาวบุญแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนเส้นทางมา มื้อนี้แวะมาทางนี้ก่อน ทางน้องเมย์ก็บ่ได้ไปเด้อมื้อนี้เนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวก่อน เด้อพี่น้องเอ้ย เคยเห็นแต่ในคลิปเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มาพ้อตัวจริงของน้องต้า จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน แล้วก็ไปติดตามไปเบิ่งนำกัน ถ้าว่าในคลิปนี้สาวบุญมาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนเนาะ ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ป่านนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สาวบุญสิเข้าไปหาทางน้องต้าสาก่อน ไปถามข่าวถามคราวนำกัน พี่น้องเอ้ย โอ้โต เข้ามาฮอดแล้ว เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ ต้องขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ นี่ได้เข้ามา โอ้ ดินแล้วก็นี่ เห็นแต่ในช่องบ่เตียงเนาะ อยู่หลายช่องแหละ ทีมงานสาวบุญแหละมา เข้ามาเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก โอ้ เฮือนเรานี่แคมทางคักเลยเด้ ที่ดินเรานี่เนาะ โอ้ โต แคมทาง พี่น้องเอ้ย รถไถเด้อจ้ะ มาปลูก โอ้ห้องน้ำ ป๊าดเด้ออันนี้ เอ้ย เราสิบ่ตื่นซะบ่นี่ โดยสบายดีเด้อ โอ้หาก็เห็นครั้งแรกเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อันนี้
โดย
จั่งใดเด้ เมื่อยบ่เมื่อยแข้งบ่นั่งย้อนแข้งแบบนั้น
บ่
ว่าแข้งขึ้นนั่งจะดีเป็นเด้อ โอ้ท้องเรา อาๆๆ <laughs> เคยเห็นข่อยอยู่บ่
บ่
บ่ <laughs> เออเจ้าบ่สาวต้า
โดยแม่น
เออเคยเห็นแต่ใน คลิปข่อยก็ได้
โดย
เคยเห็นแต่ในคลิปในช่องหลายๆช่องเนาะเห็นทาง บ่เตียงหรือว่าผู้ใดมาหลายๆช่องนั่นแหละ
โดย
<laughs> แต่บ่เคยเห็นข่อยแล้วบ่ข่อยบ่เคยมาเนาะ
โดย
<laughs> คันเคยมาก็สิเคยเห็นอยู่เนาะ
โดย
เด้อท้องเราอันจักเดือนแล้วนี่
ก็ 9 เดือนแล้วเดือนคองแล้ว
คองบ่นี่โอ
แม่น้
เดือนคองแหละ ลูกคนแรกบ่
โดย
<laughs> เออเคยเห็นแต่ในคลิปเรายิ้มแย้มแจ่มใสดีมาเห็นตัวจริงก็ <laughs> ยิ้มเก่งเนาะ ไปสาทางผัวเจ้า
เพิ่นอยู่ในห้องน้ำ
โดย อันนี้บ่เฮือนนั่นปลุกแซวๆบังค่ะ
แม่น
โอ้พอดีอยู่เนาะ
โดย
เอาโดยทางสาวนวล
สบายดี สบาย
<laughs> มากับสาวนวลเด้อน้องสายลุยคือเก่า
โดย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
กล้องข่อยคือมัวแท้เนาะสาวนวลเฮ้ยนั่งแจเด้อเจ้าสาวนวล
หือ ได้นั่งทางใดก็ได้
เพราะว่ากล้องมันสีมัวๆเนาะ เราก็บ่เคยเห็นเฮาแล้วเฮาบ่เคยมาจักเทื่อ
ครั้งแรกเด้นี่
โดย
ครั้งแรก <laughs> เออ
อืม
ชื่อหยังก็
ชื่อต้า
ตา
โดย
คือสาวตา
อายุเท่าไรแล้วเจ้า
โดยอายุ23 ปี
อื
23 ปีแล้วว่ะ
ม ถือว่ายังเป็นน้องเราอยู่เด้เนาะ <laughs>
เป็นน้องย่อนๆก็สิเข้าไปฮอดเป็นลูกข่อย <laughs>
บ่
เอาลูกข่อย 21ปี <laughs>
เออ โอ้เออๆเราเลื่อน2
แล้วก็
ปีถ้าเว้าซั่น
เลยนะ ดีแล้วแหละคุณนะผู้หญิงหรือผู้ชายเด้ลูกคนนี้นะ
เพิ่นว่าผู้ชายเพิ่นว่า
โอ
อื้
ท้องเราสูงเป็นผู้ชาย
ม เดือนใดได้สิได้
เพิ่นว่าเดือน 5วันที่ 7เนาะ
วันที่17
แม่น
เดือนห้าสากลบ่
เดือน 5เดือนสิมานี่นะเอ้ย
โอ้เดือนหน้า
นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นเดือนห้าสากล
โดย
แต่ตอนนี้มันเป็นเดือนห้าแล้ว <laughs>
สู่ซนไป คนท้องสูงๆนี่เป็นท้องผู้ชายที่แล้วท้องข่อยฮะโอ้
อืมอือๆๆ
ย แต่ก็ได้ง่ายอยู่ได้สาข่อยสนวนเด้
ลูกคนแรกบ่
แม่นลูกคนแรก
อืมอือๆ
เจ็บดุอยู่บ่เฮ็ดตีนคุยคิ้วคุยคิ้วดูบ่โอ
คุยอยู่เอ้ย้
อืม
เว้าแล้วก็ไปเช็กหาหมออยู่เราก็ได้ไปเรื่อยๆบ่
บ่น้องไป เอโกน่ะไปสองเทื่อ
อาโอ๊ยมันบ่
อื มอือๆ
แต่แบบเมื่อเสียนท้องน่ะแบบเมื่อตามเพิ่นนัดน่ะเอื้อย
อืมอือๆๆๆ
เพิ่นนัดฮอดวันที่เพิ่นนัดแล้วก็เมือ
อืม
เอาห้องน้ำเฮ็ดเองบ่หรือว่าแนวใด
ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
อื
อืม
มอือ
ดินอันนี้บ่ดินทางเขาบ่าวเตียงเพิ่นซื้ออิหยังนี่แม่นบ่
แม่น
อืมทางบ่าวเตียงเด้สะนวนเป็นเรือนเป็นหยังนี่เพิ่นพากันรุมกันเฮ็ดช่วยกันนี่เด้จั่งเลาจั่งได้
อื ม
โดย
มีบ่อนอยู่บ่อนเซานี่เนาะ
อืมอือๆ
แม่น
อา เราก็
แต่ที่แรกนี่คืออยู่นำพ่อนำแม่
ที่แรกอยู่นำพ่อนำแม่
อยู่ในบ้านพู้นบ่
อืม
แม่
โอ
อืมอันนี้บ้านหยังอันนี้ค่ะ
้
มันเป็นบ้านนาแพกเด้อ
โอ้แต่ว่ายาวออกมาแบบนี้บ่
แม่นย้ายออกมา
อ๋อ
แบบไผซื้อดินซื้อดอนแล้วออกมาหั้นนะ
อ๋ออือๆๆเออๆเพิ่นซื้อ
แต่อยู่ในพู้นมันสิเป็นบ้านใหญ่
อืม
เท่าใดดินอันนี้สาว
ราคา60,000
อืมอืมๆก็ถ้าผู้ใหญ่ทางเบาเตียงบ่ที่เบิดทีมงานเพิ่นแหล้วเนาะตามที่เบิ่ง
โดย หมดทีมงานเพิ่นหั้นแหละ
อืมข้อยก็ติดตามอยู่ข้อยก็เห็นเจ้าอยู่
โดย
<chuckles> อืมออกมาอยู่พี้แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้สะดวกสบายบ่
ก็สะดวกสบาย
อื
อืม <chuckles> มันก็โล่งหูโล่งตาเลยเนาะ
ม
โดย
มันเป็นที่เราเองเนาะ
ใช้ถนนหนทาง
แม่น
อือๆๆ
เมื่อก่อนเราอยู่ที่เพิ่นหั้นนะ
อา บัดนี้ก็เป็นตัวของเราเองแล้วสบายขึ้นแล้ว
โดย
อือๆๆ
เฮ็ดหยังซะแต่แบบอยู่แบบผัวเมียนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
ก็ เมื่อก่อนน่ะเฮ็ดอยู่นำพ่อนำแม่
อืม
อืม
แต่ว่าปีนี้ก็ถ้าว่าเพิ่นให้เฮ็ดก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นคือเก่า
อืมก็เฮ็ด
ถ้าว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดก็เราก็ไปหารับจ้าง
อื
โอ
ซั้นก็ไป
้
ม
ช่วยเขาเจ้า
อืมๆให้เฮ็ดอยู่ดอกพ่อแม่เราเพิ่น
เพิ่นให้สอบสองสอบเรา
อืม
จั่งใดเพิ่นก็บ่อันนั้นลูกดอก
ก็เอา
แม่นบ่ถิ้มบ่ปะ
อืม
โดย
ดอก
แม่นได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา โอ้คักเดะเดินเราในแคมทางเลย เนาะ
แม่นๆ
อืมได้แคมทางเลยเดะนี่ โอ้ เรือนนี่ก็ซุมอั่นเขาบ่เตียงเนาะเพิ่นพากันเฮ็ดแซวๆในช่วง
โดย
เออๆเฮ็ดอยู่ก็อบอุ่นดีบัดนี้ได้
อืมพื้นเราก็เต็มตารางพู้
เนาะเราเตรียมไว้เด้ผู้สะแนนเราผู้สะนวน
เต็มแจ อื ม
อา
เครื่องใช้เครื่องสอยของเด็กน้อยก็ครบแล้วบ่
โดย
อืมถือว่ามีผู้มาช่วยแล้ว
อืม
รอแต่ลูกคลอดออกมาน่ะแม่นใส่โลด <laughs> สวมใส่เลยอา
โดย เอาฟ้าวออกมาเด้อว่าติ <chuckles>
<chuckles> เออ
ดีใจนำเราก็ได้เห็นเพิ่นมีหม้องพัก
อา
โดย
หม้องเซาบ่เคยมาจักเทื่อข้อยก็ได้
โดย
<chuckles>
แม่นๆ
อืม
ครั้งแรกเนาะ
เคยไปแต่พู้นทางพู้นแหละทางบ้านโพนสิมพู้นทางบ้านธาตุอิงหังข้อยออกไป
โดย
อืมแต่พี่น่ะมาแต่ปีกายนี่ไปเรือนสาวโม
โอ้
อืม
<chuckles>
ท้องแล้วนี่อาจสิคลอดพร้อมน้องสาวข้อยได้ทางลาวเว้านี่เดือนห้าวันที่เท่าใดก็จะบอกอีนี่
ที่17
น้องสาวข้อยเดือนห้าวันที่16
โดย
อืม
ลดหลายกันถ้าว่าออกถ้าว่ามันตรงที่เพิ่นเว้าหั้นนะแม่น
โดย ถ้ามันตรง
ส่วนมากก็บ่ค่อยตรงดอกลางเทื่อก็ได้ก่อนก็มี
แต่บางทีก็สิออกก่อนบางทีก็สิกลายไปอีกที่ 21 22จั่งซี้เดะเป็นแบบนี้อา
แม่น แม่น โดย
บางทีก็ออกก่อนลางเทื่อเบิดเดือนนี้ขลาดออกก็มี มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดมื้อนี้
มื้อนี้มานอนเนาะ
บ่แน่บ่นอนนะ
ที่27 28ได้มื้อนี้เนาะ
อืม
อันนี้รถถอรถไถก็เป็นของเจ้าวะ
บ่
รถไถไผคะ
รถไถ อันนั้น เรือนย่าเด้
อ๋อ
มาแก่น้ำ
ย่านี่บ่ผัว
แม่น
แม่ผัวนี่บ่
แม่ผัว
คนบ้านเดียวกันบ่ผัวก็
บ้านเดียวกัน
อ๋อ
น้ำสางก็เจาะแล้วเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดความรู้สึกเห็นมีอันทีมงานหลายๆช่องเข้ามาหาจั่งซี้ความรู้สึกของเจ้า
ก็ ดีใจเอื้อย <laughs> โดย
เออดีใจบ่
บ่เคยเห็นเนาะ
โดย
บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยจั่งใด บ่เคยรู้จักมาก่อนเนาะ
โดย
บ่คิดว่าสิพ้อแบบซี้เนาะ
แม่น
อือฮึ
ก็อบอุ่นแบบหนึ่งคือว่าแหละ
อืม อันนี้เรือนไผซะอันนี้ใกล้ๆนี่
ก็เรือนคนในบ้านนี่แหละ
อ๋อเดิน ดินพะดินทางหลัง
อันนี้ก็ดินเจ้าของที่ที่แบ่งขายให้น้องนี่เด้
โอ้โอ้ๆๆๆ ที่แบ่งขายให้อือๆๆๆเพิ่นก็เลยแบ่งขายให้เจ้าอันนี้
โดย
อืม
เท่าไรนี่แพงอยู่บ่
เพิ่นขายให้60,000
โอ
อ๋อเพิ่นว่ามัน
้
แต่กี้น่ะ
ตอนละ
อยู่แคม
เพิ่นว่า
60,000 นะนี่เนาะ
ทาง
แม่นเพิ่นแต่กี้น่ะเพิ่นว่า65,000แล้วเพิ่นลดให้60,000
อื
พอซื้ออยู่ได้เนาะริมทางนี่
ม
พอซื้ออยู่
ทางอือๆ
อันนี้ก็เพิ่นก็สิเฮ็ดเรือนได้นี่เนาะใกล้ๆนี่
แม่นเพิ่นก็สิตั้งเรือนเพิ่น
อืมแล้วก็บักกกไม้เนาะ
พอจะเห็นต้นเสาต้นหยังเนาะ
โดย
อืม
เฮ็ดเป็นลำใส่ก็งามเด้ทาสี
โดย
ห้องน้ำนี่อัน เฮ็ดเองบ่หรือว่าจ้างบ่
ก็จ้างช่างเพิ่น
อ๋อ
แล้วก็ทางผัวน้องก็ช่วยเพิ่นหั้นน่ะเอื้อย
อืมแบบซอยจับซอยหยังนำ
โดย
อืม ตัวใดเฮ็ดได้ได้เฮ็ดนำเพิ่น
โดย
อืมเท่าใดเพิ่นจ้างค่าสร้างเฮ็ดห้องน้ำ
ก็4,000
โอ
ช่างสอง้คน
โอ้ก็พอจ้างได้เนาะ 4,000
เอามื้อนี้เพิ่นบ่มาได้ว่าแนวใด
4,000 5,000นี่แหละเพิ่นบ่ว่างมื้อนี้เพิ่
อ๋อ
โอ
นก็มีเวียกอยู่
้
อ๋
บ้านเด้
ไปทางอื่นเนาะ
อ
ไปทางอื่น
อ๋อๆๆ4,000โอ้คักเด้เนาะ5,000
คักอยู่
อืม
อันนี้ก็โฮมต้นอิหยังก็
ก
เป็นบ่
กมักเป็น
โอ้คักเลยนี่เนาะ
อืม
บ่ได้โฮมพร้อม
มีร่มมีเงา เพราะเดินเราก็คักเด้อยู่แคมทางพู้นเด้เข้าทางในพู้นแหล้วเนาะ
ต้นโฮมต้นเงา
โดย
อืม อยู่ซี้ก็โล่งสำบาย
ทางนั้นก็กำลังก่อเรือนก่อหยังเนาะนี่เขาต่อออกมา
แม่นเรือนน้องโมเลย
เรือนน้องโมบ่
แม่น
เอ้า
โอ้ที่กำลังก่อในสะโมอยู่หั้นบ่
อยู่
โอ
เลาบ่ได้อยู่ในพู้นบ่เดี๋ยวนี้
้
บ่เพิ่นย้ายออกมาแล้ว
อ๋อ อ๋อๆ
เพิ่นสิอยู่เรือนหลังนั้นบ่
แม่น
อ๋อเรือนสะโมบ่เลาอยู่เรือนอยู่บ่
อ๋อ
อยู่
นี่แม่เรานั่งอยู่
อ๋อ อ๋อ โอ้เฮือนเราพอดีตรงกันกับเจ้าเลยเนาะ
อืมเด้ <laughs> ทางสร้างเพิ่
โดย
เออเจ้ากับสาวโมนี่เป็นพี่น้องกันบ่
นกำลังเฮ็ด
แม่น
อื
เป็นพี่น้องเดียวเฮือนใกล้เดียว
ม อืมๆข้อยเคยเข้าไปแต่เฮือนในเราแต่ปีกายนี่แหละ
เป็นลูกเอื้อยลูกน้องหรือว่าแนวใด
โดย ลูกเอื้อยลูกน้อง
อื
อืม
ม
ก็พอคล้ายๆกันแหละเนาะกับสาวโมน่ะเรา
<laughs> พี่น้องกัน
อืม
ดีแต่มาอยู่คนละฟากทางเนาะ
แม่น
แต่กี้สาวโมเราอยู่ในวันนี้ได้ออกมานอก
แม่น
ก็หมอเด้บัดนี้ อืม
สังกะสีนี่คือแบบโยกย้ายมาทางอื่นบ่คือเป็นรูเป็นหยัง
ก็แม่นแบบแต่กี้แล้วเรามุงอยู่พู้นเด้เอื้อยแล้วบัดนี้ย้ายออกมาพี้แล้วเราม้างเด้
โอ้แต่กี้เราอยู่ทุ่งเด้เราอยู่ทุ่งนาเด้
แม่น
โอ้อยู่ไร่อยู่นา
สะนวน ตอนที่เบาเตียงไปพ้อเลาแรกๆข้อยเห็นอยู่
แม่น โดย
เออไปพ้อเลาสะโมพาไปเราอยู่เถียงนา
อืม ไปปลูกอยู่นาพ่อนาแม่จั่งซี้บ่
บ่ นาคนแบบมาขออยู่เด้อ
อืมอือ
อยู่ในไร่นาเพิ่นหั้นเด้
หลังจากนั้นก็เลยเอาสังกะสีมาปลูกอยู่นี่เนาะ
แม่น ได้เห็นได้เบิ่งอยู่ข้อยก็ได้
โดย
อา
เบิ่งได้ติดตามทั้งคลิปบ่เตียงอยู่เราก็บ่ได้ว่า <laughs> สิมาถาม
แม่นๆ
โดย
เลาหลายเพราะว่าเราก็รู้เรื่องราวเลาอยู่อันนี้มีแต่มาถามมาเล่นนำมาถามความ
อือๆๆ
โดยบ่เป็นหยังเอ้ย
รู้สึก
แม่น
<laughs> เออว่าเห็นเพิ่นได้แล้วก็ดีใจนำเพิ่นนะก็เลยมาแสดงความยินดีนำที่มีที่มีทางเป็นของตัวเอง
แม่นๆ ดีใจนำเนาะ
มีเรือนมีซานอยู่ถึงสิน้อยมันก็อบอุ่นก็พออยู่พอเซาคือเราอยู่เถียงไร่เถียงนาแหละสะนวนเอ้ย
แม่น
โดย
ที่มานี่ก็คือว่ามาดี
ๆโอ้ยอยู่ไสก็พออยู่หั้นแหละคนเราเนาะ
แม่นๆ
โดย
มันก็บ่เป็นตาย้านดอกแบบนี้
โอ้ยเราอยู่ผัวพร้อมเมียเพียงเนาะสิทุกข์สิยากก็พออยู่เป็นของตัวเอง
อืม แม่น แม่นๆ
โดย
ค่อยเฮ็ดค่อยสร้าง
แม่นเราก็ติดตาม
ช่วยกันไป
ผู้ใดเข้ามาหาเจ้าข้อยก็ติดตามข้อยก็เห็นข้อยก็เบิ่งเบิด
โดย
อื
<laughs> แต่เจ้าบ่รู้ข้อย
ม บ่รู้ดอก
บ่รู้บ่เคยเห็น
เออบ่
บ่เคยเห็นบ่
ข้อยก็สาวบุญ
โดย
อืม
โอ
สาวบุญ้มา อืม <laughs> คันเข้าไปเบิ่งในช่องก็สิเห็นอยู่ดอก
โดยมันฉันบ่ได้เล่นในโทรศัพท์เอ้ยมีอยู่หั้กมันบ่ได้สู่สักแบตหั้นนะ
เออบ่ได้เล่นเด้อ อ๋อโอ้บ่
อืม
แต่ก่อนอยู่ผู้หาชากอยู่
อ๋อมันบ่ยังบ่ได้มีไฟฟ้าบ่
ยัง
อื
สาก
ม
ไฟฟ้ายังบ่มี
ใส่ไผอันนี้ก็มันบ่ได้กุ้ม
อืมทางสาวโมก็ยังบ่ได้มีไฟบ่
เพิ่นมีแล้วเพิ่น
อืมขอสร้างนำเพิ่นแหล้วมันอยู่ใกล้
ไผเพิ่นก็บ่ได้แรงใด
อ้าวหม้อ
เพิ่น
ไผ
แบ่ง
ดึงมาแต่บ้านพู้นเพิ่นก็ห
โอั
กบ่แรงเอ้ย
้แบบหม้อแบ่งมันอยู่ไกลว่าซั่นซะ
แม่น
มันต้องมีหม้อแบ่งหนึ่งเนาะลงอีก
แม่น
อืมก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อน
โดย
อยู่แถวนี้มันบ่มีหม้อแบ่งบ่
มีอยู่นอก
อ๋อ
ทางที่ซุมเอื้อยแว่มาเด้
อ๋อ
หม้องโรงสีหั้นเด้
อ๋อเอาแถวนี้เพิ่นบ่ได้มีไฟใช้เบิดทุกคนบ่
บ่
โอ้หัวส้วมเราเอาแบบชั้นนั่งเนาะนี่เนาะ
โอ้
โดย
อืม
แบบนั่งหย่อนแข้ง
หัวห้องน้ำ
จอดแข่งก่อนเด้อ
เอานั่งเมื่อยนั่งก็เอาตามสบายเด้อ
อาๆๆ
ได้นั่งหลายภาษีมึนแข้งมึนขาเดะ
แม่นหั้นแหละเนาะ
เราย่างดู๋ๆลูกเราสิได้ออกง่าย
โดย
<laughs>
ย่างอยู่ไปเล่นนำมันเด้
เออเจ้ามักเฮ็ดหยังในตอนเจ้าท้องนี่
ก็ ตอนมาอยู่นี่ก็เฮ็ดขุดลักหอกลักหั้วช่วยผัว
อา
อื
เจ้ามักนอนเว็นอยู่บ่
ม
บ่เอื้อยบ่เคย
เออดีแล้วเขาเจ้าบ่มักนอนเว็นคนเราคันคนท้องน่ะนอนเว็นหลายแล้วมันบ่คักเนาะ
อืม
โดย
เรามีเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไป
ถ้าลูกขี้คร้านบ่
มันบ่แม่นสำนวนอันนี้ก็ตามไอ้โบราณพ่อแม่เราเคยบอกมาคันนอนหลายแล้วมันสิ
ได้ลูกยากเพิ่นว่าหั้น่นะ
ไอ้ แม นๆอันนี้ก็เว้าตรงๆเนาะ
อื
แม่น
แบบคือแม่ข้อยเพิ่นสิบอกบ่ให้กินเล่นกินหัวซี้นะอิ่มแล้วให้เซาโลด
ม
โดย
ซี้นะเพราะบ้านเราได้ลูกแล้วเพิ่นสิได้ธรรมชาติเด้
อืมถ้าหานอนเว็นอะไรลูกยาก
เราบ่คือ
แม่น
แม่นก็เคยพ่อแม่ก็เคยบอกอยู่บ่
บอก
น่ะก็คือ
อืม
แต่ถือพาแรกๆน่ะก็หาวแล้วก็อยากนอนเพิ่นบอกว่าบ่ให้นอน
กันบ้านเรา นั่นแหละ อืมนั่นแหละบ้านเรา
คันอยากนอนแล้วให้ย่างลิ้นเพิ่นว่า
เออบ้านเราแหละเพิ่นสิถือกันเด้
น้องก็ไปหาลิ้นเรือนหมู่
อื
แล้วก็บ่ได้เคยนอนเว้นเลยเดะ
ม
อืมดีแล้วแหละ
ผัวกับคนบ้านนี้เนาะ
โดย
ถือว่าดีแล้วผัวคนบ้านเดียวกัน
ดีแล้ว แม่ข้อย
ผู้
แม่ข้อยแฮ่งบอกคักบ่ให้กินเล่นกินหัวอิ่มแล้วก็คือเซาโลดเพิ่นว่าแล้วก็บ่ให้
อืม
โดย
ยารากไถ่เด้สะนวนเพิ่นบอกผู้เฒ่าบ้านเรา
อืม
แบบว่าคันเราบ่คือคนในเมืองเด้เราเจ็บแล้วเพิ่นไปได้แบบอัน
อืม
โดย
นั่นเนาะอันนี้เราบ่ได้ธรรมชาตินะ
แม่นแม่น
เราก็คลำอันนี้จักหน่อยผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิโอ๊ย
โดย
บ่เชื่อก็บ่เชื่อก็คือเชื่อหั้นนะ เนาะก็ดีแล้วเจ้าคลำได้
โดย
อืม
เรานอนเล่นนิดหน่อยได้อยู่เพิ่นบ่ให้เรานอนวัน
นอนเล่นได้หากบ่ได้หลับบ่ได้หยัง
เออ ให้นอนเล่นนอนหยังแล้วก็สินั่งแล้วเราก็เมื่อย
แม่นแม่น
โอ้น้องบางทีก็ยู่ขี้ดอกขี้ดินช่วยผัว
โอ้ตัวใดมันหนักเราเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดเราก็
สะเขาเองหมดนั่น
โอ้อันนี้
แม่นสะเข้าตารางนี่ได้
อืม ถือว่าครึ่งได้เนาะ
บ่แบบเราก็แข็งแรงหั้นนะเราเป็นคนแข็งแรงแล้วเราบ่อยากอยู่ล้าว่าซั้นซะ
เฮาเคลียร์ลิ้นนี่ครึ่งได้แม่น
เฮ็ดช่วยเพิ่นว่า
อืม อือๆแต่ตัวใดมันหนักหลายเราก็บ่ยกแล้วเราเป็นถือพาคาท้องเด้
โดย
อืม ก็ดีแล้วได้มีที่ได้นี่บ่ได้คิดอุกคิดหยังหยังติซุมื้อนี้
บ่
เออย้านว่าโอ๊ยอุกแนวนั้นแนวนี้ซื่อๆอยู่บ่บัดนี้อืม
โดยซื่อๆคิดอุกแต่เรื่อง
สิได้ลูกนี้
โอ
ได้
้
โอ
ลูกนี่แหละเอ้ย
สิได้ลูก
๊ยบ่เป็นหยังทุกคนเราแม่หญิงมัน
บ่เป็นหยัง
แบบเรา
ก็ต้องได้ลูก
อืม
อืมได้
คนแรกหั้นนะยังบ่เคยน้องก็ยัง
เออทุกคนคือกันคนแรกก็คือข้อยก็ได้
อืม
โดย
ง่ายเดะสะนวนเอ๋ย
อืมก็ดีได้ง่ายเนาะ
แบบเจ็บได้โลดแบบนี้นะแบบว่าบ่โดนแบบซี้นะ
โดย
เราก็บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง
ง่ายอยู่ดอกกินหยังแหน่ซะแต่ละมื้อกินบำรุงลูก
ก็ แบบ แนวอยู่แนวกินที่เพิ่นซื้อมาให้หั้นแหละ
อา
โอ้เป็นนมจั่งซี้บ่
โดย
อืม
กินทั่วไปนะเอ่ย
อืม
กินแบบบ้านนอกบ้านนาเรานี่แหละเนาะเออตัวใดมีเราก็กินเนาะสตาร์เราเป็นคนบ้านนอกสะนวนเราก็
โดย
บำรุงได้ก็บ่ได้ลูกสิใหญ่
เออ เออทางเราก็ผ่านจุดนี้มาข้อยก็ได้ลูก3คนแล้วก็
โดย โดย
เราแม่หญิงเราเข้าใจกัน เออการมีลูกมีเต้ามันก็ ง่ายบ่มันก็บ่ง่าย เพราะว่าคนทั้งคนเพื่อมันสิออกเนาะก็อยู่ที่เรานี่แหละให้กำลังใจตัวเอง
โดย
บ่ต้องท้ออิหยังทุกคน
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาคิดแต่โอ้ยคันคลอดนี่ก็หนักใจอย่างหนึ่ง
แบบใด
หือ
เพราะว่าเฮาบัดคนปาดบาดนี้
ฮะ
น้องบัดคนปาดหั้นนะ
ปาดหยังก็ปาดเรือนลูกบ่
ปาด ปาดก่อนว่าบ่ลูกแต่ก่อนน่ะ
โอ
เอ้อ
แต่ก่อนน่ะเคยปากก่อนเบ้า โอ้ ก็เลยคิดย้านได้ลูกยากบัดนี้
โดย
โอ
โดยเพราะว่าเราไปเอ็กโกก็ทางหมอเพิ่นก็เว้านะ
้
เพิ่นว่าถ้าว่าเราคลอดธรรมดาน่ะมันสิยากเดะเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นเคยแนะนำอยู่บ่
แม่นเพิ่นให้แนะนำไปคลอดอยู่โรงหมอเพิ่นว่า
โอ้ แม่นๆคันเรารู้สึกว่าเจ็บแล้วเราก็ไปโรงหมอโลด
อืม
โดย
เพิ่นสิได้ช่วยเราได้
เพราะว่าเจ้าหาคนปาดเด้เพิ่นว่า
อื
ที่แรกว่าคิดว่าสิออกแบบธรรมชาติอยู่ในบ้านบ่
มอือๆๆ
ธรรมชาติ
โอ
บ่คันเราเจ็บแล้วไปโลดน้องเอ้ย
้
เพราะว่าเราก็คนแรกเนาะมันบ่คือ
ทางที่ดีไปพู้นแหละ
เดะคาวบูฮานเจ็บอยู่ไสได้อยู่หั้นเดี๋ยวนี้เพิ่นมีหมอหลายเพิ่นมียาช่วยได้
แม่น โดย
อีกอย่างก็คนแต่กี้แล้ว
อืม อืม
ก็คือว่าแหละเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็คือแบบบ่มีเงินมี่คำเนาะ
แม น
โดย
อีกอย่างหมอก็อยู่ไกลรถรางก็บ่มีคราวแต่กี้เดี๋ยวนี้ยังว่ามีรถถอกรถไถหรือว่าอิหยังเนาะ
มันก็
โดย
ไกลก็อีกอย่างเงินคำกำแก้วเนี่ยมันบ่มีเนาะแต่กี้
อืม
ยากลำบากอยู่เดะ พ่อแม่เราแต่กี้ก็ได้
มีแต่คันเราเจ็บแล้วเราก็ไปโลด อืม ก็ไคอยู่ดอกซุมื้อนี้มันบ่คือแต่กี้ปานใดหมอเพิ่นก็เก่ง เพิ่นช่วยเราได้
แต่นั่งไปนี่ก็แบบเสียบแบบนั่นอยู่บ่
ก็บ่
โอ้ธรรมดา
ธรรมดา
เออ
เป็นหยังพยายามที่สุดคือบ่พยายามบ่ให้ล้ม ข้อย
ไปตัดอ้อยเอื้อยล้มสองเทื่อ
ท้องเราใหญ่เนาะ
ท้องหั้น
โอ
ท้อง้นี่นะ
ท้องจักเดือนตอนน่ะ
ตอนน่ะ6 เดือน
อ๋อ
พะลาดยอดอ้อย
<laughs>
โอ้มันมื่นเนาะ
แล้วบ่ได้เป็นแนวใดบ่
ก็
อ๋อ
บ่
ข้อยก็เคยล้มเดะตอนข้อยถือพาข้อยท้องข้อยใหญ่ได 7 เดือนแล้วข้อยไปทำงานอยู่กรุงเทพเด้
อืม โดย
ขึ้นอาบน้ำสาวนวลอยู่ห้องน้ำ พะลาดห้องน้ำตึ้ม
โดย
แบบสะเนือนเบิดที่ผู้เว้าหั้นคน
อืม
อันนี้
จนแล่นขึ้นเบิ่งข้อย
พะลาดตะบิดอยู่ก็เจ็บนั่น
อื
เหิงเติบจั่งได้ลุกได้บัดนี้ก็
ม แม่น
อืม
มาแล้วก็ไปเอ็กโกเพิ่นก็บ่เป็นหยัง เด็ก
อืม
อืม
น้อยก็ปกติเพิ่น
ข้อยคือกันข้อยล้มทั้งนั่งแบบมีบัดนี้ มีหมู่เข้าไปเป็นหยังบ่บ่แล้วก็พอดีแล้วก็เว้าอันนี้ก็เป็นขอบคุณทางอันพี่เพิ่นหลายๆอันแบบว่าหัวหน้าอยู่คนไทยหั้นนะเพิ่นก็พาข้อยไปหาหมอเลยเดะสะนวนแบบว่าเพิ่น
โดย
อืม
ก็ย้านหั้นนะแล้วไปก็บ่ได้เป็นหยัง
โดย
ไปก็บ่ได้เป็นหยังเพิ่นว่าอันยัง บ่อันนั้นอยู่เพิ่นว่าเออก็ยังดีแบบคนเราซี้แหละมัน
มันบ่เป็นหยังดอก
โดย
อืม
ถ้าว่ามันอันนั้นน่ะ
ดีแล้วแหละ
เพิ่นอยากมาอยู่มาเกิดนำเรา
<chuckles> อืม
บ่เป็นหยัง
ดีใจนะมากับลูกเรามันก็แข็งแรง
ทำใจสำบายๆอา
โดย
แข็งแรงเป็นผู้ชายออกมาก็โอ้ ได้ลูกก็ช่วงร้อนซ้ำข้อยก็
อยู่กำไผบ่หรือ
อยู่ไฟเอาบ่
อยู่ไผ
ยาเย็น
เอ้ย
อืม
ย้านว่าอยู่ยาหยอกยาเย็น
บ่
เนาะ
บ่เคย
เราเป็นแม่แรกเนาะ
โดย
ข้อยก็ได้ลูกข้อยอันผู้ไปนำข้อยซุมื้อนี้เด้ได้เดือนห้าสำนวนวันที่ 24เดือนสงกรานต์นี่
อื ม
เมษานี่ลูกข้อยค่ะ วันที่24เมษานี่โอ๊ยร้อน
<laughs> ทั้งร้อนทั้งอ้าว
เอาเฮ็ดจั่งใดร้อนก็อดเอา คันได้ก็สิอยู่ตารางนี่บ่อันนี้
ที่อยู่นี่แหละว่ะ
อื
แบบ
ม
โอ้หาผ้ามาปิด
มันสูงแน่เด้
อืมๆแบบเราเอาผ้าตั้งขังเอาเนาะ
เอาเนาะ
โดยแล้วมันต่ำโพด
ต่ำบัดลุกขึ้นลุกลงบัดหัวต่ำเด้เนาะ
แม่น
ใครอยู่ดอกมันมีอันนี้แล้วก็มีร่มอันนี้มันก็สิร่มเย็นอยู่สะนวนเอ้ย
แม่นๆ
อา
เอาของมือคลอดแล้วเนาะอีกบ่โลนซะนะ
<laughs> อา
เทื่อวันที่ 10นี่จักเพิ่นสิออก <laughs>
จานมันบ่แน่เดะที่เว้า 17มันออกก่อนแต่วันที่1 ก็มี
เออ อาแม่เพิ่นไปดูเด้เนาะ
โดย
<laughs> แม่ดุย่างเลยลูกก็สิดุอยากออกแล้วอยากมาเบิ่งโลกมามองโลกเด้
เฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นอา
<laughs> อาจั่งซี้ล่ะคนเรา คันเราอั่น ดุเรามันลูกเราก็ดุนำ <laughs> เออเสาหยังซะอันนี้
อืม
เสาว่าสิมาเฮ็ดอันนี้แล้วมันสูงโพดแล้วมันมีแนวตัดแล้วก็เลยใส่
อื ม
เออเฮ็ดอันกระเทิบ
ไม้นี่
อ๋อก็เลยเอาเมี้ยน
นี้
แม่น
ก่อนว่าซั้นซะ
สิหลายเนาะ ว่าสิตัดว่าสิหลาย
อืม
มันขุดลงกับมันแข็งน่ะเอ้ย
อืม
ข้อย
ใส่เสา
มามื้อนี้ก็บ่ได้มีของมาฝากมาต้อนมีแต่ข้อยสิมอบเงินให้ทางอันน้องต้าเพิ่นเนาะไว้ซื้อแนวกินเจ้าบำรุงเจ้าแล้วข้อยบ่รู้ว่าเจ้ามักกินหยังเด้ออะให้มอบให้ 100,000
โดยโดยขอบใจเด้อเด้อ
บ่มีแล้วข้อยก็ซื้อนมมาต้อนนี่
โดยโดยโดย <laughs> ข้อยบ่ได้ซื้อ
แพ็กหนึ่ง เออ
โดยขอบใจเด้อ
ทางสาวนวล
อาๆ
เจ้าอยากซื้อหยังก็ซื้อข้อยมอบเงินให้เจ้าแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าจั่งเทื่อเอ้ยอยากซื้อปลาแดกแป้งนัวตัวใดมันขาดเราก็อยากซื้อเราก็ซื้อไปอยากซื้อ
แม่
โดย
นๆ
อยากซื้อ
ตัวที่มันสำคัญนั่นแหละเนาะ
แนว แม่นซื้อหยังก็ซื้อเราให้ไปแล้วเนาะ <laughs> ก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่ามีบ่อนพักบ่อนเซาเป็นของตัวเอง
อืม แม่น สู้ต่อไป
เห็น โอ๊ยเห็นตอนที่บ่าวเตียงไปสัมภาษณ์เพิ่นแรกๆอยู่ทุ่งนาหั้นโอ้ข้อยจนไห้นำเลา
เฮ็ดจั่งใด อื
<laughs> ข้อยเห็นได้สะนวนเด้ข้อยว่าข้อยเบิ่งเอ้า
ม เห็นอยู่
อัน น้องอันนี้เพิ่นอยู่ทุ่งนาว่าซั้นเห็นแบบนั่งเบิ่งก็น้ำตาซึม
อืม
โดย
ไปนำเดะเวลาเราเลิกงานเมือแล้วเราก็นอนเบิ่งหั้นนะ
โดย
เห็นอยู่ในทุ่งนาเพิ่นเว้าแนวนั้นแนวนี้เพิ่นไปกับน้องโมเนาะทีแรก
แม่น
อืมน้องโมพาไป
คลิป คลิปแรกของเบาเตียงเด้ <laughs> แต่ว่าเราบ่มีโอกาสสิได้เข้ามานะมื้อนี้
แม่นๆ
มีโอกาสบ่ได้ไปทางพู้นก็เลยแวะมาทางพี้มาเยี่ยมยามถามข่าว
โดย
มาแสดงความมันดีใจนำเพิ่นที่มีเป็นของตัวเองหั้นนะ
โดย
แม่น
<laughs> ดีใจนำ ให้ได้ไวๆเด้อ
โดย
<laughs> ให้คลอดไวๆถ้าได้ลูกชายก็ให้หยังเพิ่นว่าน่ะให้เลี้ยงง่ายๆเนาะ
โดย
<laughs> เป็นคนรู้ผู้ดีหั้นแหละ คนเฮาซุมื้อนี้เลี้ยงลูก
แม่น
เพื่อสิใหญ่เป็นโตเป็นตนเนาะ มันบ่แม่นของง่าย
อืม
เสียงลมก็อูบๆอยู่ได้ก็สิเสียงบ่ชัดเจนปานใดเนาะ
อืม กวน แม่น
แม่นผู้ใดสิอยู่ห้องน้ำเสียงอ่อมๆอยู่
ทางผัวน้องเด้
โอ้เพิ่นถ่ายคลิปบ่โอ้เพิ่นถ่ายคลิปอยู่ทางในพี่น้องเอ้ยเราก็เลยบ่ได้เข้าอันนั้นเพิ่นเนาะ
อืมของเขาเสียงยิ้มๆอยู่
เราก็นั่งคุยกับน้องต้าทางนี้ผัวเพิ่นผัด
โดย
เขาสัมภาษณ์อยู่ทางนั้นซะนวล
<laughs>
<laughs> แบ่งคนละครึ่ง <laughs> เอ
เออๆๆเอาจั่งใดก็สู้ต่อเนาะเป็น
อ
โดย
กำลังใจให้
โดยเป็นกำลังใจให้เด้อล่ะเด้อบ่ต้อง
แม่น
โดย
คิดหยังแม่หญิงเราก็ต้องมีลูกทุกคน
ต้องคิดหยังหลาย
โดย
แม่น
<laughs> สู้ๆแล้วซั้นทางเราก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อล่ะเด้อมื้อหน้ามีโอกาสสิแวะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย โดย โดย
โดย
สำบายดีเด้อ
โดยสบายด
โดยสำบาย
สบายดี
สบาย
ดี
ี
ดี
โดย
โอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้แวะมาหาทางน้องต้าเป็นครั้งแรกเนาะมาให้กำลังใจน้องเพิ่นอย่าแตกอย่าตื่นเด้อพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามให้กำลังใจสาวบุญมาโดยตลอด ถ้าว่าในคลิปนี้สาวบุญมาบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี